ผมการสวัสดีท่านผมที่ต้องสู่ S Channel กันอีกครั้งส่วนนี้เราอยู่ในช่วง Daily in Life นั่นเองผมก็ เอ่อเดี๋ยวนี้เราจะทำอะไรกันบ้างครับผม ไปตามที่วิดีโอนี้ผมแต่ว่าก่อนจะไปผมอย่าลืมกดไลค์ก่อนอย่าลืมกด subscribe ที่ช่องนี้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะผมก็เอ่ออาจจะทำวิดีโอที่เป็นคอนเทนต์แบบรูปแบบใหม่มากขึ้นนะผมรอติดตามกันครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็เป็นวันหยุดของเราครับเราก็จะมา ล้างเจ้าแอร์ตัวนี้นั่นเองผม นี่แค่ปลดมันออกแล้วก็ เอาไปใส่น้ำนะผมไป ทำกันดีกว่า นี้เมื่อเช้าเราจะมาทำไอ้ ทูน่ากับมายองเนสผมแล้วก็จะค่อยใส่ซอสมะเขือเทศที่หลังนั่นเองผมอันนี้ เป็นเมนูง่ายๆสำหรับตอนเช้าผมผมก็ไอ้กระป๋องหนึ่งเนี่ยมันจะได้โปรตีนอยู่ที่อ่า เรามาดูกันครับกระป๋องหนึ่งมันคือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมนะครับถ้าเป็นแบบแค่แค่เนื้อมันนะครับ อันนี้เขียนห้าสิบห้า ห้าสิบห้ากรัมครับผม ก็จะได้เอ่อโปรตีนประมาณสิบห้านั่นเองผมงั้นเราได้ประมาณ เอ่อสามสิบกว่ากรัมนั่นเองผมอันนี้โอเคเรา ไปทำกันดีกว่าผม เขาให้มันเข้ากัน อันนี้ ขนมปังของเราเป็นปังโฮลวีตผมก็เราจะเอามีดเข้าไปเฉือนมันนั่นเอง ไป ค่อยๆแหวก กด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  ก็จะได้รูมา จากนั้นผมเราก็จะเอา ไอ้ ทูน่านี้ผมใส่เข้าไปในนี้นี่ผม จะถอยข้างๆ นะครับ ทีนี้ผมแล้วก็หลังจากนั้นเราจะไปเอาไปเข้าเตาอบกัน แล้วก็รอดูกันว่าตอนจบเราจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็เราจะ เอาใส่ จึ๊บ เข้าไป เราใช้เวลามันแค่ประมาณสักสามถึงสี่นาทีก็พอเดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อน โอเคเราดูกันหน้าตามันเป็นยังไง
A few moments later.
นี่สำหรับมื้อเช้าเราผมก็จะเป็นขนมปังทรูน่าผมก็ขนมปังมันจะมีความกรอบนะเดี๋ยวเราเคาะให้ดู เห็นไหม มันก็จะมีไส้อยู่ข้างในนะครับ สำหรับมื้อเช้าของเราแล้วก็เดี๋ยวเราจะ กินนมเวย์ด้วยนะครับผมสำหรับมื้อเช้านี่ผมก็เดี๋ยวประมาณสิบโมงก็จะไปเล่นเวทกัน โอเค นี่คือ กินข้าวกันครับเดี๋ยวเรา ไปลุกปก แล้วผมก็เดี๋ยวเราจะมา เตรียมของสำหรับเอาไปเล่นเวทกันนั่นเองผม แล้วก็น่าจะมานั่งอ่านหนังสือด้วยครับผม โอเคเล่มนี้ผมสำหรับใครที่ชอบการ์ตูนจิบินะครับผมสไตล์แบบญี่ปุ่นนะครับก็ ไปหาอ่านได้ผมเป็นไอเดียเกี่ยวกับเกี่ยวกับการวิเคราะห์ว่า ในประเด็นของใน symbolic ของแบบพวกการ์ตูนหรือว่าตัวละครในนั้นหรือว่า story มันมันพูดเรื่องอะไรบ้างนะครับผมโอเคเราจัดกระเป๋ากัน let's go ก็เดี๋ยวเราจะ ไปฟิตเนสกันผมพร้อมแล้วก็ let's go เสร็จเรียบร้อยผมเดี๋ยวเราจะ เอ่อกินข้าวกันแล้วก็ เดินทางกลับบ้านไป อ่านวิจัยต่างๆในผม โอเคครับผมสำหรับมื้อเที่ยงของเราวันนี้ผมก็จะมีส้มตำนะครับก็นี้แม่ซื้อมาให้นะครับ แล้วก็เราจะมี ไก่ย่างครับอันนี้เป็นไก่ย่างผมแล้วก็มีข้าวเหนียว ตรงนั้นครับ นี่ โอเคเดี๋ยวเรา enjoy กับมื้อเที่ยงกันแล้วก็ เดี๋ยวเจอกันตอน ถึงบ้านครับก็จะเดินทางกลับบ้านด้วย ไปครับตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านเรียบร้อยครับ เดี๋ยวยังไม่รู้ตัวครับยังไม่รู้ตัวครับ ยังไม่รู้ตัวครับ อ้าวเพิ่งรู้ตัวครับ โอ้โหครับโอ้ความรู้สึกช้ามากครับ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน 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 นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเรียบร้อยครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมานั่งทำ วิจัยเราต่อนะครับประมาณ วันนี้ประมาณสามโมงสี่สิบเอ็ดครับผมก็ประมาณเดี๋ยวห้าโมงเนี่ย ผมก็จะพัก ก็จะอ่านวิจัยนิดหน่อยแล้วก็ได้เวลาเล่นเกมนั่นเองผมแต่ว่าเราทำวิจัยก่อนผม โอเคครับผมก็ เจอกัน ผมลืมถ่ายนะครับตอน เย็นเรากินโยเกิร์ตผสมกับกราโนล่าไปครับแล้วก็มีเวย์โปรตีนครับผมของยี่ห้ออะไรเนี่ย ฮูเล่อะไรอย่างผมก็เป็นช็อกโกแลตมิ้นท์นะก็ เฉยๆเท่าไหร่ครับไม่ไม่ค่อยมีอะไรครับผมโอเคก็นี่สำหรับมื้อเย็นแล้วก็เดี๋ยวเรามาจบวิดีโอวันนี้กันดีกว่านะครับผมเอ่อมาเล่นเกมครับผม อาร์ โอ เอ็กซ์ นั่นเองผมก็ เฮ้ไปเดี๋ยวเรา enjoy กันแล้วก็ปิดวิดีโอกันดีกว่าครับผมเอ่อ Day in Life ในผมก็น่าจะเป็น episode ที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้ ก็เดี๋ยวผมเอาไปใส่ในใต้ High Title ของวิดีโอให้นะครับสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตชีวิตนิดนึงครับผม ตอนนี้ผมก็เรียนปอเอกอยู่ครับผมต้องอ่านหนังสือเยอะมาก แล้วก็ต้องทำวิจัยมาก ผมก็หนังสือแบบเช่นแบบเป็นงานไม่ใช่แค่งานสายศิลปะอย่างเดียวครับก็จะเป็นสายแบบมนุษยวิทยาด้วย หรือว่างานเกี่ยวกับที่เป็นปรัชญาหรือเป็นพวกทฤษฎีต่างๆ ผมจะต้องเอามาใช้อ้างอิงในงานวิจัยเราประมาณหนึ่งเลยครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เอ่อคิดว่าน่าจะจบเพียงเท่านี้ผมก็มาอัปเดตกันว่าเป็นยังไงบ้างก็เอ่อสำหรับทุกสำหรับเอ่อแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างผมก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ผมสนุกสนุกกันครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ผมแล้วก็เอ่อถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวทำวิดีโอมาเพิ่มมันเองผมก็ช่วงนี้ก็อาจจะวุ่นๆหน่อยหรือว่ามีอะไรหลายอย่างเข้ามาก็ต้องแบบทำด้วยทำผสมกันไปด้วยครับผมแล้วก็ช่องนี้ไปกันต่อครับผม เจอกันใหม่ครับผม see you แล้วก็ goodbye have a nice dream ผมสำหรับใครที่ดูตอนเช้าก็อาจจะ good morning หรือ good afternoon สำหรับดูตอนเที่ยงก็สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งครับผม แล้วเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้า ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กันด้วยผมอย่าลืมกด subscribe ที่ช่องนี้ผม แล้วก็ member ก็อาจจะเอ่อทำในอนาคตนั้นเรารอรอดูอาจจะมีคอนเทนต์อย่างอื่นที่มาพูดกันได้ ผมอาจจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ก็ได้ครับผม โอเค บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่ see you peace.